สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยคการพูดสวัสดีหรือว่า Hello สามสิบ ประโยคไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย Hi there สวัสดี Howdy สวัสดี Greetings ทักทาย Hey, what's up? สวัสดี เป็นยังไงบ้าง Morning สวัสดีตอนเช้า Afternoon สวัสดีตอนบ่าย Evening สวัสดีตอนเย็น What's going on? ว่าไง ทำอะไรอยู่ Hey, there she is. Hey เธออยู่นี่ Hey, there he is. Hey เขาอยู่นั่น How's everything? ตอนนี้ทุกๆอย่างดีไหม How are things? เป็นอย่างไรบ้าง Good to see you. ยินดีที่ได้พบคุณ Great to see you. ดีใจที่ได้เจอคุณ Nice to see you. ดีใจที่ได้พบคุณ What's happening? เกิดอะไรขึ้น How's it going? เป็นอย่างไรบ้าง Good evening. สวัสดีตอนเย็น Hey boo. สวัสดีที่รัก How are you? เป็นอย่างไรบ้าง Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จัก Long time no see. ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ What's the good word? เป็นยังไงบ้าง What's new? เป็นยังไงบ้าง Look who it is. ดูซิว่านั่นใคร How have you been? คุณเป็นอย่างไรบ้าง Nice to see you again. ดีใจที่ได้เจอคุณอีกครั้ง Greetings and salutation. การทักทายและคำทักทาย How are you doing today? วันนี้คุณเป็นอย่างไร What have you been up to? คุณทำอะไรอยู่ How are you feeling today? วันนี้คุณรู้สึกอย่างไร Look what the cat dragged in. คุณไปทำอะไรมา Good afternoon, sir. How are you today? สวัสดีตอนบ่าย คุณสบายดีไหมวันนี้